ตอนนี้ที่จังหวัดสงขลามีโรคพิษสุนัขบ้าระบาดนะครับล่าสุดมีหมาแม่ลูกอ่อนตัวหนึ่งครับไปกัดคน3คนกัดหมาในหมู่บ้านอีก4ตัวนะครับทำให้ทางปศุสัตว์อำเภอหาดใหญ่ประกาศให้เป็นพื้นที่ ที่เป็นรัศมีของการควบคุมโรคระบาดชั่วคราวในพื้นที่ตำบลฉลุงอำเภอหาดใหญ่ครับ สุนัขจรจัดในหลายพื้นที่นะครับถูกเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขประจำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่อยู่ในเขตควบคุมโรคใช้ลูกดอกยิงยาสลบครับแล้วก็จับมาฉีดวัคซีนหลังพบโรคพิษสุนัขบ้าระบาดในหลายพื้นที่ โดยเฉพาะในพื้นที่หมู่ 3 ตำบลฉลุงอำเภอหาดใหญ่นะครับพบหมาแม่ลูกอ่อนครับติดเชื้อโรคพิษสุนัขบ้ากัดชาวบ้านในพื้นที่3คนแล้วก็กัดหมาอีก4ตัวนะครับทำให้ปศุสัตว์อำเภอหาดใหญ่ประกาศกำหนดเขตโรคระบาดชั่วคราวตามพรบโรคระบาดสัตว์ปี 2557 ในท้องที่หมู่ 3 ตำบลฉลุงในรัศมี 5 กิโลเมตรให้เป็นพื้นที่กำหนดโรคระบาดชั่วคราวชนิดโรคพิษสุนัขบ้าตั้งแต่วันที่ 18 มกราคมไปจนถึง 16 กุมภาพันธ์เดือนหน้า นอกจากนี้ครับยังพบสุนัขเพศเมียในซอย 41 ถนนเพชรเกษมตำบลหาดใหญ่อำเภอหาดใหญ่ติดเชื้อโรคพิษสุนัขบ้าด้วยนะครับทำให้เจ้าหน้าที่ปศุสัตว์อำเภอและเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขลงพื้นที่เร่งควบคุมโรคครับหลังพบหมาที่ติดเชื้อเกิดในพื้นที่มีความเชื่อมโยงกัน ส่วนการป้องกันไม่ให้สัตว์เลี้ยง ทั้งหมาและแมวติดเชื้อโรคพิษสุนัขบ้าเจ้าของสัตว์เลี้ยงควรนำสุนัขและแมวไปฉีดวัคซีนป้องกันโรคครับแล้วก็ให้หมั่นสังเกตสัตว์เลี้ยงของตัวเองนะครับ หากพบอาการผิดปกติเช่นดุร้ายน้ำลายไหลคอแข็งแล้วก็กลัวน้ำไม่ควรเข้าไปสัมผัสและให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ทันทีปีที่แล้วจังหวัดสงขลาพบผู้เสียชีวิตด้วยโรคพิษสุนัขบ้า1คนในพื้นที่อำเภอสะบ้าย้อยครับ